ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการ เอ่อเล่าถึงความภาคภูมิใจของสาขาวิชาที่ผ่านมานะคะ ทั้งคณาจารย์และนักศึกษาเราได้รับรางวัลหลายรางวัลเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ นักศึกษาสาขาเราเนี่ยได้รับรางวัลมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะครูขอตัดตอนมาตั้งแต่ปี หกสิบ ละกันนะคะ ปี หกสิบ หกสิบเอ็ด เนี่ยนักศึกษาเราก็มีผลการเรียนดีนะคะ ก็ได้รับทุนนะคะจากบริษัทกรุงเทพประกันภัย แล้วก็สมาคมประกันชีวิตของประเทศไทยด้วยนะคะ ค่ะในปี หกสิบเอ็ด เราก็มีการเข้าไปร่วมแข่งขันนะคะ Data Science Bootcamp นะคะกับวงในแล้วก็ มหาลัยเกษตรจัดนะคะ โดยที่เราส่งไปสองกลุ่ม อาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาของกลุ่มก็คือท่านอาจารย์ธนพงศ์กับอาจารย์พลากรนะคะ ก็ได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งมา แล้วก็รางวัลชมเชยมานะคะ ค่ะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็มีการส่งนักศึกษา เข้าแข่งขันนะคะ พัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์กับ เอ็น เอส ซี นะคะ จะไปทั้งหมด สี่ กลุ่มด้วยกัน ซึ่งอยู่ภายใต้อาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์ธนพงศ์นะคะ ซึ่งการแข่งขันตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการคัดเลือกเป็นรอบๆเนาะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ กลุ่มก็เข้ารอบมาโดยตลอด แล้วก็สุดท้ายนี่ก็คือพิมลพันธ์แล้วก็ยุพาพรเนี่ยก็ได้รับรางวัลที่สองจากการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ค่ะก็ต่อเนื่องมาจากการแข่งขัน เอ็น เอส ซี ครั้งที่ ยี่สิบสอง เมื่อกี้นะคะ หัวเรื่องของพิมลพันธ์กับยุพาพรก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ Prime Minister Digital Award สองพันยี่สิบ นะคะ ประเภทนิสิตนักศึกษาก็คือ หัวเรื่องระบบ ตรวจจับบุคคลที่อำพรางอาวุธปืนโดยเรียนรู้จากวิดีโอจากกล้อง ซี ซี ที วี บน YouTube ซึ่งเป็นหมวดของ เอ ไอ Application นะคะ ค่ะในปีเดียวกันนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็ส่ง เข้าประกวด อย่าง Rising Star นะคะ ส่งไปสองกลุ่มก็ได้รับรางวัลทั้งสองกลุ่ม นะคะ โดยกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปกปิดข้อมูลด้วยการเพิ่มค่ารบกวน การแปลงทางเรขาคณิตด้วยการหมุนแบบสามมิติ และการปัดเศษสำหรับการจำแนกประเภทด้วยต้นไม้ตัดสินใจ ซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาก็คืออาจารย์วุฒิชัยนะคะ ส่วนเรื่องที่ที่สองก็จะเป็นเรื่องของแชทบอทสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับไขพยาธิที่สำคัญทางการแพทย์ ซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาก็คืออาจารย์ธนพงศ์นั่นเองนะคะ ค่ะ ในปี สองพันห้าร้ หกสิบสี่ เราก็ได้มีการเข้าร่วมแข่งขัน Research to Market นะคะ โดยที่เข้าแข่งขันทั้งสาขาวิชาเอกสถิติและสารสนเทศสถิติ ก็ได้รับรางวัลกันมานะคะ ทั้งรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง แล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับสอง รวมถึงรางวัลชมเชย เก่งมากเลยนะคะ ค่ะ สำหรับรางวัลล่าสุดเลยนะคะ ในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก็ได้เข้าแข่งขันกับ เอ็น เอส ซี นะคะ เป็นการแข่งขันในเรื่องของโปรแกรมเพื่อสุขภาพและการแพทย์ ก็ได้รับรางวัลชมเชยมานะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเว็บแอปพลิเคชันสำหรับการสร้างแบบจำลองสามมิติของฟันเทียม เพื่อการฝึกทักษะทางด้านทันตกรรมประดิษฐ์ด้วยเทคนิค โฟโตแกรมเมทรี นะคะ ซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาก็คืออาจารย์ธนพงศ์นั่นเองนะคะ ค่ะ ทั้งหมดที่ผ่านมาก็จะเป็นรางวัลของนักศึกษานะคะ ครูมีความภูมิใจแล้วก็ยินดีดีใจเป็นที่สุดกับนักศึกษาทุกท่านที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ยินดีกับท่านอาจารย์ดอกเตอร์ธนพงศ์อิทระมากเลยนะคะ กับรางวัลประกาศเกียรติคุณสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและนิเทศศาสตร์ จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ในหมวดของรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้น ในหัวข้อของวิดีโอ คิว อาร์ การซ่อนข้อมูลลงบนวิดีโอ และเรียกข้อมูลคืน ผ่านการบันทึกวิดีโอซ้ำด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือ นะคะ ยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะอาจารย์ ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็จบลงด้วยความภาคภูมิใจ แล้วก็ยินดีดีใจกับนักศึกษาและคณาจารย์ทุกคนที่ได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ นักศึกษาใหม่ทุกท่านที่เข้ามาสู่สายวิชาชีพที่เรียกว่า เอ่อเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากนะคะ สวัสดีค่ะ